สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอาจารย์เก่งเสริมชีวิตนะครับกับช่อง YouTube สามหกห้า ศาสตร์เสริมชีวิตครับ วันนี้จะมาพูดถึงดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ เรามารับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับว่า เจ็ด วันนี้ท่านที่เกิดวันอาทิตย์มีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าช่วงนี้ เจ็ด วันนี้สิ่งที่โดดเด่นของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อแนวคิดนะฮะแนวคิดอาจจะแหวกแนวหวือหวาไปสักนิดนึงเช่นอาจจะมีแนวคิดอยากเดินทางไปพักผ่อนต่างประเทศอยากปรับเปลี่ยนบ้านอยากต่อเติมตกแต่งอยากดัดแปลงอยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆอยู่ดีคิดแบบปุบปับเลยนะอย่างเช่นบางคนอาจจะอยู่บ้านเฉยๆแล้วเกิดปิ๊งขึ้นมาอยากทำอะไรขึ้นมาหรือไปดูสื่อต่างๆแล้วเกิดปิ๊งขึ้นมานะฮะแล้วก็อยากจะทำอะไรต่างๆถามว่าสิ่งเหล่านี้ดีไหมดีครับก็ทำเลยนะฮะหรือถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับช่วงนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะถ้าอยากประสบความสำเร็จหรือได้รับความเป็นมงคลผมขออนุญาตแนะนำนะครับให้ปรับหรือจัดแต่งหิ้งพระครับแล้วก็ติดไฟให้สว่างหิ้งพระของใครนะครับที่เกิดวันอาทิตย์แล้วยังมืดอยู่นะฮะไปเติมไฟซะไปใส่หลอด แอล อี ดี ข้างหน้าหิ้งพระก็ดีหรือจะเป็นโคมไฟก็ดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ระวังระบบไฟฟ้าด้วยนะครับทีนี้การเติมไฟตรงนี้ทำให้ท่านนั้นได้พบกับสิ่งที่ดีๆในอนาคตนะครับที่จะก้าวเข้ามาแบบคาดไม่ถึงนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับส่วนเรื่องของสิ่งที่ตั้งใจทำช่วงนี้ต้องบอกว่าก็ดีเช่นเดียวกันนะฮะ อ่า เอ่อ เรียกว่าเราจะมีวิธี การจัดการดูแลนะครับคนในปกครองได้ค่อนข้างดีนะฮะถ้ามีความวุ่นวายที่ผ่านมาในอาทิตย์ที่ผ่านมาต้องบอกอาทิตย์นี้เริ่มเข้ารูปเข้ารอยเริ่มเข้าอยู่ในกฎในเกณฑ์ในกติกาแล้วนะครับก็ถือว่าดีใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะฮะเป็นไปได้นะครับสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านทำนั้นนะครับคิดทำอะไรก็แล้วแต่นะครับปรึกษาผู้รู้ปรึกษาผู้ใหญ่ไว้นะครับจะดีมากๆเลยนะครับท่านจะได้รับโอกาสแบบแปลกๆแบบแหวกแนวแบบคาดไม่ถึงนะฮะประมาณว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรประมาณนี้นะครับเรื่องการเงินนะครับการเงินของท่านช่วงนี้นะครับดูแล้วโอเคดีนะครับฟังให้ดีก่อนนะดูแล้วโอเคดีนะครับเงินทั้งหมดนั้นก็ทุ่มเทไปให้กับครอบครัวนะครับเพื่อไปสร้างรากฐานความมั่นคงมีการหมุนเวียนอาจจะมีการจับจ่ายตามภาวะปกตินะฮะไม่ว่าจะเป็นการจับจ่ายเรื่องการกินการใช้การเดินทางการเอ่อเขาเรียกว่าซื้อของสะดวกสบายจิปาถะให้กับชีวิตนะครับแต่มีส่วนหนึ่งนะฮะก็ต้องมีเงินเก็บซ่อนด้วยนะครับต้องมีเงินเก็บออมเก็บซ่อนด้วยเหมือนกันนะครับเพราะเป็นเคล็ดครับก็อย่างที่เคยบอกนะครับว่ากฎ เก้าสิบ สิบ หรือกฎ แปดสิบ ยี่สิบ คือใช้เงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นให้เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเก็บไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะดีมากโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับเงินที่นำไปฝากไว้กับครอบครัวนะฮะหรือครอบครัวเป็นคนเก็บออมเก็บบัญชีก็จะบอกว่าเขาจะแบ่งบัญชีเป็นสองส่วนครับจะมีเก็บซ่อนเอาไว้ส่วนหนึ่งนะฮะดีครับอันนี้เขาเรียกว่าเงินสำรองของชีวิตอันนี้ดีมากๆนะครับ เรื่องของการงานนะฮะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจนะครับเป็นเรื่องของความไร้สาระต้องไปนั่งแก้ไขปัญหาวุ่นวายต่างๆนะฮะต้องไปออกหน้าแทนคนอื่น ตรงนี้สำคัญสุดนะฮะแนะนำว่าอย่าออกหน้าแทนใคร เพราะออกหน้าแทนใครปุ๊บคำพูดคำสัญญานั้นจะผูกมัดให้ท่านต้องเสียสตางค์นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้มีเรื่องจุกจิกกวนใจอะไรก็นิ่งๆไว้นะครับอย่าเพิ่งไปออกหน้าอย่าเพิ่งไปตัดความรำคาญด้วยกันจ่ายเองก็ได้ทำเองก็ได้นะครับตรงนี้นะครับเปลืองสตางค์เปล่าๆเดี๋ยวผ่านพ้นเจ็ดวันไปนะครับอะไรอะไรมันน่าจะคลี่คลายและดีขึ้นนะครับช่วงนี้ใจของท่านนั้นนะฮะต้องบอกว่ามันใจใหญ่แบบเว่อร์ๆนิดนึงนะครับอย่าเอาเอาเป็นเพศแบบว่าไม่ต้องรักษาหน้าสักร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับบางเรื่องนั้นควรรักษาหน้าก็นิดหน่อยนะฮะแต่บางเรื่องไม่ควรรักษาหน้าก็อย่าไปแคร์มันเยอะและเผอิญช่วงนี้สัปดาห์นี้ท่านจะแคร์ในเรื่องไม่เป็นเรื่องซะด้วยสินะครับก็ฝากเตือนสติเอาไว้ตรงนี้นะครับจะได้ไม่เสียสตังค์นะครับส่วนเรื่องของสุขภาพช่วงนี้นะครับระวังเรื่องการรับประทานอาหารนะครับเรื่องการกินนะครับเรื่องการพูดนะฮะพูดกับคนในครอบครัวก็ดีการทานอาหารก็ดีฟันลิ้นต่างๆนะครับสุขภาพทางช่องปากนะครับช่องท้องนะฮะตรงนี้เสาะท้องง่ายนะครับก็ทานอะไรระมัดระวังนิดนึงนะครับอย่าเขาเรียกว่าอย่าประมาทในสิ่งที่เคยทานแล้วทานได้งวดนี้นะครับอาจจะทานแล้วมีปัญหาก็ได้นะครับเรื่องของสุขภาพนะฮะบอกไปแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของความรักบ้างนะครับสำหรับความรักที่เป็นคนโสดนะฮะช่วงนี้อาจจะเจอคนที่เป็นป๋านิดนึงนะฮะลงทุนนู่นลงทุนนี่แต่อย่าลืมนะครับเขาหวังในตัวเราเขาหวังในผลประโยชน์ของเราก็พึงระมัดระวังที่ดีหรือตัวเราไปจีบใครช่วงนี้ก็ต้องใช้เงินเยอะนะฮะเพราะว่าเขาอยากให้เราดูแล take care นิดนึงนะครับแต่เผอิญไอ้สิ่งที่เราดูแล take care เราก็หวังในตัวเขาเหมือนกันเอาเป็นว่าถ้ายังไม่พร้อมต่างคนต่างดูใจกันไปก่อนนะครับส่วนท่านที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้ระมัดระวังการพูดจาการสื่อสารกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินการบริหารจัดการการเงินอาจจะมีแนวคิดที่แตกต่างกันไปนะครับก็เอาเป็นว่าคนละครึ่งทางนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับสำหรับท่านที่ชอบเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภช่วงนี้นะครับก็อย่าเพิ่งไปบนบานศาลกล่าวอย่าเพิ่งไปทำอะไรเลยนะครับอยู่เฉยๆดีกว่าแต่สำหรับท่านที่ชอบเรื่องการลงทุนนะฮะช่วงนี้นะครับการลงทุนจะมีมาแบบปุบปับฉับพลันนะครับแบบตีหัวเข้าบ้านนะครับห้ามลงทุนระยะยาวนะครับยาวมากเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับก็อาจจะติดปัญหาได้แต่ลงทุนระยะสั้นก็ต้องสั้นจริงๆเลยนะฮะไม่ข้ามวันนะครับไม่ข้ามวันไม่ข้ามชั่วโมงถึงจะดีถ้าข้ามเมื่อไหร่ปุ๊บมีปัญหาแน่นอนนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับนี่ก็เป็นเกณฑ์ภาพรวมดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับฟังแล้วนะครับชื่นชอบชื่นชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับอยากจะบอกภาพรวมอีกสักนิดนะครับช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการวางแผนการของชีวิตนะครับการติดต่อสื่อสารใดๆก็ตามอาจจะมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับบุคคลที่เป็นคนคุ้นเคยเก่าๆนะครับก็เป็นการลงทุนวางแผนกันแต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเป็นสำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่อยากติดตามผมแบบสดๆก็ไปติดตามได้ที่ Facebook นะฮะที่เพจ สามหกห้า ศาสตร์เสริมชีวิตครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากถาม ถามคำถามสดๆไม่พอนะครับช่วงนี้ที่ศาสตร์เสริมชีวิตในการไลฟ์ทุกครั้งนะครับก็จะมีการนะครับสอนเรื่องศาสตร์เสริมชีวิตเรื่องของฮวงจุ้ยด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามชมพร้อมๆกันนะครับทุกวันพฤหัสเวลา สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับแล้วพบกับบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ